งั้นค่ารักษาพยาบาลกับการที่เราซื้อประกันสุขภาพก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ มันสามารถทำหน้าที่เป็นตู้ปกป้องเงินสดของคุณได้ ปกป้องยังไงล่ะคะ ขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันค่ะ ว่าให้ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มีเงิน 1 ล้านบาทเท่ากันในบัญชี และวันนี้ค่ะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราปวดท้องหนักปวดอย่างรุนแรงเลย ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วน และผลตรวจก็ออกมาว่า คุณเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่ง ต้องมีค่ารักษาประมาณ 300,000 นะคะ เบื้องต้นและอาจสูงสุดถึง 500,000 บาทเลย แน่นอนค่ะ คุณมีเงินฝากในธนาคารนี่คะ คุณก็ต้องไปเบิกเงินใช่ไหมคะ มาเป็นค่ารักษาให้กับโรงพยาบาล แต่ในทางกลับกันค่ะ วันนี้คุณได้ตัดสินใจซื้อแผนสุขภาพเหมาจ่าย iHealthy แผนโก ซึ่งจ่ายเบี้ยปีละ 30,000 บาท จะมีทุนคุ้มครองตัวคุณเลยค่ะ ถึง 10 ล้านบาทเนี่ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะมีทุนรักษาตัวนะคะ ถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งค่ารักษาที่ทางโรงพยาบาลเรียกเก็บทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าก็จะเป็นคนดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือการปกป้องเงินสดของคุณเห็นไหมล่ะคะว่าแค่คุณแบ่งเงินปีละประมาณ 30,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะ มันสามารถปกป้องเงิน 300,000 500,000 บาท หรือ 1 ล้านบาทของคุณได้เลยค่ะ ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับเรื่องตู้ปกป้องเงินสดค่ะ วันนี้กายคุณพร้อมใจคุณพร้อม คุณจะเลือกบริษัทประกันอะไรก็ได้ แต่หากวันหนึ่งค่ะกายไม่พร้อมแล้วถึงแม้ว่าจะมีเงินมากมายขนาดไหน คุณก็อาจจะไม่สามารถทำประกันได้อีกต่อไป จริงไหมคะ หากวันนี้คุณยังมีโอกาสเลือกแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่เบี้ยถูกที่สุดในท้องตลาด อีกทั้งยังคุ้มครองครอบคลุม เรื่องค่ารักษาพยาบาลและโรคภัยต่างๆนะคะ ก็ลองพิจารณาเลือก iHealthy ไว้ในครอบครองนะคะ ก่อนที่แผนสุขภาพเหมาจ่ายแผนนี้จะเป็น rare item ในอนาคตฝากไว้ด้วยนะคะท่านมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาจนจบคลิป และหากมีข้อมูลที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามใต้แฟนเพจหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันต่อใน part ที่ 2 กับเรื่องตู้ควบคุมค่าใช้จ่ายสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ